อ่ะอ่ะไหนลองลองอ่ะหนูนั่งดิลองนั่งดิใครนั่งดิไอ้มุกนั่งลอย
แน่นไหมแน่นไหมแน่นไหมแบบ
ค้ำตูดเลย <laughs> เดี๋ยว มันไม่แน่นแต่ว่าเวลาขึ้นไปปุ๊บมันลั้นตัวไปนี้เลย
ใช่เพราะว่าเสื้อมันจะลอยไง
ใช่เอาไปนู้นนู้น มันมันรัดเบ้าไปอ่ะ ห่วงห่วงไม่เอาชูชีพแล้วใช่ไหม หนูไม่เอาอันนี้ใช่ไหมเอาชูชีพไหมหนูเอาห่วงหนูไม่เอานั้นแล้วใช่ไหม
น่าจะ
อ่ะเอาไปลองก่อนเดี๋ยวไปคืนเขา ลงดีๆ
เสื้อเอาเสื้อมา
ดีๆลงดีๆลูกลงดีๆ ลงดีๆค่ะลงดีๆลงดีๆ อ่าโอเคไหนลองดิ
เสื้อไว้ใส่เสื้อไว้
อ่ะลองดิปะ พี่เขาก็ใส่เห็นไหมน่ะต้องใส่
ต้องใส่ไว้ต้องใส่ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ให้เล่น
เอาเอาเอาใส่ท้องเขาใส่หัวห่วงไม่ได้ต้องเอาชูชีพออกก่อน เอาเอาเอาเต็มไปหมด
เออ
ป้าถ้าหนูเสร็จแล้วหนูไปนั่งตรงนั้น
มันเปียกคนอื่นเขาจะได้นั่งได้
โอ้โหลอยเลยอ่ะลอยเลย
มาใส่เสื้อไว้มาใส่เสื้อไว้
ถอดไหมมาแม่ถอดมามามาขึ้นมาก่อนแม่ถอดให้ไม่เอาแล้ว มาที่ให้น้าถอดน้าถอดให้หน่อย
มันมันจะอึดอัดไง
เอออ่ะโอเคเขาเอาห่วงเขามาชูชีพ
มันอึดอัดไง
เอาไปคืนเขาลูก อ่ะยกขาขึ้น มาเดี๋ยวไปคืน
อืม
มาโอ้ มามามา อ่ะ
อ่ะเอาห่วงยางให้น้อง น้องวุ้นมาใส่ใส่นี่ไว้ ไม่ใช่เดี๋ยวเจ้าของเขามาเขาเห็นเด็กไม่ใส่ชูชีพ
เขาเขาไม่ไม่ได้ลูกต้องมีห่วง
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้ครั้งครั้งสุดท้าย
อ่ะครั้งสุดท้ายอีก
จม
จบถ้ากดอย่างนั้นได้เคย
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอครับเนี่ย
ปิดแล้วไอ้ตัวนี้ปิด
เหรอ
ไอ้นู่นไปวันพุธ